หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีให้เลือกช็อปออนไลน์แล้วที่ Facebook Instagram Shopee และ King Power Online จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และสถานที่ที่สองของเราในวันนี้นะครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาสถาบันทักษิณคดีศึกษา พามาดูวิวแบบพาโนรามานะครับข้างบนนี้เราจะเห็นวิวของทะเลสาบสงขลาพร้อมกับสะพานติณสูลานนท์ทอดยาวไปถึงเกาะอีกฝั่งหนึ่งเลยแหละครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็สวยงามพร้อมกับอากาศสดชื่นมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับจะบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์รวมถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนชาวภาคใต้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลยครับ นี่เขาที่เขาปั้นควายธนู เสกกัน เป็นเรือนวัฒนธรรมของเล่นเด็กในสมัยโบราณเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ตอนเด็กๆภาคใต้โบราณเขาเล่นอะไรกัน เป็นการเล่นม้าก้านกล้วยแล้วก็มีเล่นว่าวนี่ ปีนต้นไม้ขึ้นไปเก็บมะพร้าว เด็กรุ่นใหม่คงไม่ค่อยเข้าใจแล้วมั้งว่ามันสนุกยังไง อ่านี่ก็คือการละเล่นของเด็กในภาคใต้ในสมัยโบราณเดี๋ยวเราไปดูเรือนหลังอื่นๆว่ามีอะไรให้ได้ดูกันบ้าง มาดูกันต่ออีกหนึ่งเรือนนะครับเพราะบอกว่าเรือนนี้สอนวิธีการผูกเสี่ยวผูกเกลอไม่เคยได้ยินเหมือนกัน เหมือนเป็นการผูกมิตรเหมือนพี่น้องเวลาเขาทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะปลูกบ้านสร้างเรือนเนี่ยพอเราผูกเสี่ยวผ่านพิธีผูกเกลอพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็จะกลายเป็นพี่น้องเหมือนดังคำมั่นสัญญาเนี่ยเวลาเราสร้างบ้านอะไร พี่น้องคนงานในหมู่บ้านเนี่ยก็จะช่วยคือเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้มีแบบบริษัทรับเหมาก่อสร้างไงพอเราผูกเสี่ยวผูกเกลอนะแล้วก็เอ้ยเสี่ยวมาช่วยหน่อยเกลอไอ้เกลอมาช่วยหน่อยก็มาสร้างบ้านสร้างเรือนกัน ห้องนี้เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวของการนวดแผนไทยแล้วก็การดูดวงอีกด้วยแหละครับเขาว่ากันว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องของโหราศาสตร์การคำทำนายเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยก็มีการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยการนวดการบีบเส้นมันมีเรื่องราวของศาสตร์ดินน้ำลมไฟแล้วก็การที่เส้นตึงคนโบราณเขาเชื่อว่าการที่เส้นตึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ปีศาจหรือภูตผีสิ่งไม่ดีมาทำให้เราตึงยึดแขนล็อกหรือทำอะไรไม่ได้การนวดการประคบคลายเส้นเนี่ยก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ช่วยให้คนหายเจ็บหายป่วยได้ในสมัยก่อนนะครับ โอ้ยปวดโอ้ยปวดปวดปวด และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของที่นี่นะครับเป็นหอคอยที่สามารถเดินขึ้นมาดูได้สี่ชั้นเห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยเราจะเดินดูได้รอบๆโดยทั่วจะเห็นทะเลสาบสงขลาที่มีขนาดใหญ่กว่า เก้าพัน กว่าไร่เลยแหละครับ โอ้บรรยากาศดีมากลมโกรกสุดๆเลย ขออยู่แบบนี้สักพักนะบรรยากาศดี แล้วตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองสงขลากันแล้วนะครับด้านหลังของผมที่เป็นอาคารสไตล์จีนโบราณแบบนี้คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาอาคารแห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่ตกแต่งจีนตะวันตกมีอายุมานานกว่าหนึ่งร้อยปีก่อนที่กรมศิลปากรจะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานรวมถึงวัตถุโบราณของตระกูลณสงขลาซึ่งถือว่าเป็นอดีตเจ้าเมืองของที่นี่จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันดีกว่าฮะ โห ปืนใหญ่ในอดีตอืมนี่เป็นปืนใหญ่ ของฮอลแลนด์ ชื่อเมืองสงขลาเขาเล่าให้ฟังว่าที่มาเนี่ยคือชื่อของสิงขรซึ่งสิงขรแปลว่าภูเขาในเมืองสงขลาเนี่ยมีภูเขาที่เป็นภูเขาแดงก็เลยได้ชื่อเป็นชื่อเมืองแบบนี้แหละครับสิงขรในอดีตก็เลยปรับมาเป็นสงขลาในปัจจุบัน โหอีกห้องหนึ่งที่จะพาไปดูนี่คือมีความเป็นจีนโบราณมากพอเข้ามาเนี่ยนึกถึงพระราชวังที่เมืองจีนเลยดูการแกะสลักงานไม้ของเขา ประณีตและละเอียดมาก ห้องนี้เนี่ยเป็นการจัดแสดง ของ วัตถุโบราณของตระกูลณสงขลาซึ่งที่ผมบอกไปว่าเป็นตระกูลของเจ้าเมืองเก่าของที่นี่นะครับอันนี้คือของที่เขาใช้มาแล้วจริงๆนะ เมืองสงขลาบ่อยางช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็มีให้เห็นดูว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้บ้างโหนี่ก็เป็นเรื่องราว ประวัติศาสตร์การต่อสู้เลยซึ่งไทยก็เข้าไปช่วยเหลือด้วยในตอนนั้น โอ้โห นี่แหละครับคือการจำลองบ้านเมืองโบราณของสงขลาซึ่งเย็นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูด้วยว่าของจำลองกับของจริงในปัจจุบันจะแตกต่างและสวยงามขนาดไหนครับ มีตึกสไตล์โบราณที่มีอายุมานานกว่าร้อยกว่าปี อากาศร้อนแบบไทยแบบนี้ได้กินไอติมเย็นๆมันก็ชื่นใจ